สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะตาต้าชาแนลค่ะ
สวัสดีค่ะ ตรีชาแนลนะคะ
อ่ะ
ไปอีกล่ะ
ไปอีกแล้ว
เออไปพลาดเอาเอาด่างไปติดบ้านพักสักสามหมื่นในเด้อ
สอง อ๋อ
ก็สิบนาทีก็ได้มันตื่นมาแล้วก็หาห้างไป
อ๋อก็ต้องหนาการหนางานก็ต้องไปอยู่แล้วนะครับ
จะไปใส่เมื่อเหนียว
แต่ว่า หลังจากที่ทำงานมาหลายแล้วก็ต้อง
นี่แหละพอหรือยัง
เออนี่แหละหาได้หาความสุขเล็กๆน้อยๆอีกแล้ว
ความสุขอีกแล้วไปซื้อผ้าผ่านกัน
เออ
อีกแล้ว
เอาก็ได้แล้ว เออ มันก็ยังเหลืออีก
เรื่องยังไงยังวันนี้
ยังอยากได้อีก
จะซื้อยังอีกคะหนู
วันนี้จะไปซื้อรถนะครับพี่น้องขาเอารถเลย
หือ ว้าว
จะไปออกรถเพราะมันไม่รถขี่
หนูลูกทุกวันนี้ก็มีรถมีรถไปรออยู่มันจะไปตกออกอะไรปะอหย่างก็สิออกรถ
เอา ก็จะได้พวกคอยไปหาผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนใหม่เดี๋ยว
อืม จ้า
จะเป็นสวยซื้อรถขี่ไปหาแลนด์ใหม่ โอ้
เออ
ย
ซ้อมเลยซ้อมซื้อบอมเขามีมอเตอร์ไซค์อย่างหนึ่งคือว่าเอาขึ้นไปเพื่อแบบว่า
เวลาไปซื้อของ
อืมเวลาไปซื้อของไปร้านค้าแบบเล็กๆน้อยๆติ๊กลิกติ๊กลิกแบบ
ก็แสนผักก็มีหนูแห่งหลายคัน
ก็เพื่อเพื่อเขาใส่ไง เพื่อคนวงคนไหวใส่เยอะแยะอุ้ย
บอสซื้อมาให้แปดคันผมงอแซ่นั่น
มันอาจจะเบาบางไง บางมือ คือจังซื้อมานี่มันก็เป็นซ้อมซ้อมเต้นได้ไหมเพื่อ เพื่อได้ซ้อมเต้นเขาอยากเมื่อบ้านดูสิเขาก็สามารถขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อบ้านได้เลย
อ๋อ บอแหละประเด็นบอแหละบอแหละ
แม่นเอ้ามันสิว่าบ่อะไรอีหยัง
ประเด็นมือแลนใหม่แหละ
บ่แม่นล่ะเขาได้ซื้อมาใส่ธุระอยู่เล็ก
นี่ซื้อรถเอีย
ๆมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะธรรมดา
หนูสีขี้เมินบอ
เอาแบบไหนแบบเอาแบบไหน
สีขี้เมินบอจังหน่อยนี่
เอาแบบ
อุ้ยต้อง
ซุ่มมาเก็บหนี้
บอย
หนู
ต้องต้องมารอรุ่นตัวว่ามึงจะไปซื้อแบบไหนต้องรอรุ่นต้องรอชม
เออแล้วพี่น้องต้องรอเบิ่งนะครับพี่น้องค่ะ
แมนต้องรอติดตามนะคะว่าตาจะรถแบบไหนและนักสิชี้เมื่อบอเพอตอนนี้แดดแห้งมาก
ขอได้ ขออยากกินข้าวซะเกิน
บอ อืมเขาอยากกินของเสร็จก่อนทำไมเสียเวลาเลือกรถเราจะโดนอยู่พอสมควรนะคะ
พอแล้วนะครับพี่น้องค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยตาคันนี้ก็สวยแท้
พอแล้ว เขาได้บอก
อืม
เออเลิศอยู่เดี๋ยวจะมาขอไปมาข้างใน
พี่น้องและแลมโบขี่รถคันแบบใหญ่
เขิน แต่อยู่บอกข้างใน
นี่นี่อีตาแบบเนี้ย
ตาหากอยู่ดิ
จะขี่คันนี้ล่ะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวในบ้าน
มันขี่ไปเล่นใหม่บ่ได้อันมา
บ่ ขี่ไปซื้อของไง
โอ้ขี่ไปของ
เอาคือบ่ไปเอาอีแม่ล่ะพวก
ไง
เอาแต่ไหนมาสอบสีแลนท่านหมาอยู่บอกคะไปเขาไปบอกข้างในดีกว่าพี่น้อง
นี้
เดี๋ยวก็คือจะปากแบบ
อ่ะ
อ๋อ
บ่แม่นค่ะ
ไม่ท่าอยู่อ้วนไม่ท่าอยู่บ่
อันนี้อัน
เอาเพิ่นก็สิให้ถ่ายอยู่ตัว ต้าอีกแต่ขั้นนี้แม่นบ่
อะไรขั้น ซึ่งทำมันเป็นขั้นนี้ อันนั้นแต่งแล้วอันนี้ไม่ได้แต่งเลยตอนเราไปแต่งใหม่ขึ้นในห้องแต่งหรอ
พี่ดาวกินมาเด้อ
ให้เรา ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ซ้ำกันเลย
ในพวกมึง
ตารับ
นี่คือว่าถามเพิ่นนี่เบิ่งซะก่อนนี่
ก็จะคือ
แม่ก็บอก
ก็จะคือโคตร
นี่ผู้คำผู้คำ
แม่ค้าลอยบอกเอาลงมาจอยบอกแล้วจังไหน
กูเงิดกระเทยอยากได้รถ
รถรถ
พวง
รถไฟฟ้าหุ่นใจขี้ไปเชื่ออย่างนั้นเป็นบ้าเขาแบบ
ซ้ำไปร้านค้าในบ้านนั่น
โอ้ย
แม่ว่าจิไปแลนด์ใหม่อะค่ะ
ไปขี่ไปทางอื่นไปหาผู้ส่งผู้ซ่ายอย่างสิ
เล่มไม่
เกิดมันเด้อเอาขั้นไหนจ้า
อะไรแบบนี้
เอาแม่ให้ได้แบบนี้มาเถอะ
โอ้ย
จับปิดนี่ครับเป็นเส้นแต่ก่อนนะก็จะเป็นกุญแจเรียกว่า อันนี้ก็จะเป็น
ตอนนี้ตาต้าก็
ไปตามให้สูงสีกุญแจ
ดูรถนะคะทุกคน
ให้เดี๋ยวซ้าย
นี่นะคะ
เดี๋ยวขวา
มารถจริงในเมื่อมอไซค์พี่น้อง
ขาด รายละเอียดนะครับปกตินะครับเนาะ
ศูนย์เด้ กิโลกินเอ่อขี่รถชมวิวนะคะทุกคน
รถมือสองรับประกัน
ตอนนี้พนักงานเพิ่นกำลังเอ่อเพิ่นกำลังแบบว่าอธิบายขั้นตอนการใช้งานนะคะ
แบตเตอรี่อยู่หกเดือนนะครับรับประกันเครื่องคือปีหนึ่ง แต่ภายในปีหนึ่งหรือแบตเตอรี่เครื่องเลยหกเดือนก็เขาเขาก็สิแล้วสร้างก็สิเป็น
แลมโบขี่รถ
เปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเครื่องพังเป็นการตอบใหม่แต่คันเลยหกหกเดือนแบตเลยหกเดือนไปแล้วมันก็บ่เคลมก็สิได้ซื้ออะไรใหม่ใส่นะครับเครื่องแล้วก็บ่เครื่องรถเครื่องรถไฟฟ้าก็ใส่รถเนี่ย
นี่นะคะทุกคนค่ะบรรยากาศ
เครื่องมันก็ปกติคันเฮาบ่แต่งพอหรือหยังเพิ่นก็รับประกันให้
เรียบร้อยนะคะหลังจากมาแต่ฝุ่นก็ได้มาสอบเต็นต่อ เมียทั้งเมียทั้งฮอนสวัสดีติตี้ใช่ค่ะคนสวยก็ใส่กิ่งขายยาวไปตั้งฮอนเถอะยิงไปตั้งฮอนจริง
นะกว่า
มันคืออาบน้ำเฮ็ดเดียว
ก็บ่ใส่กางเกงแค่ยัง
หนูว่าหนาวซะเถอะ
ตอนนอนตื่นอยู่
ไปตั้งไหนในภาคขี่รถกลับมา
บ่ายสองแล้ว
สองคนหรือสามสิ่งนี่นี่ตาตาก็
พ่อใจพ่อพ่อใจหลาย
ยัดตัวเล็กนี่ซิ่งขนาด
พ่อใจอีหลีแบบมวน
อืม มีรับลมคมใน
อ่านตามภาพวิดลอยมาในกันใจวิวแต่ว่ามาผ่านอันนั้นปุ๊บกับแบบพ่อใจแบบเอ้ย
อันเด
เออนั่นแหละ ก็เลยแบบเป็นฟีลแบบเออขี่รถมอไซค์แบบตักแดดนิดนึงมันไม่ได้แบบมันคำแล้วพี่น้อง
อืม มันขับมันพ่อคิว
แต่ว่าเสียดายมันอัน
เอาไปตะหอน
แม่งใหม่ก็เริ่มลายนะคะ
ให้
แต่ว่าถามว่าตะกี้บ่เคยบ่ค่อยได้ขี่มอไซค์ปานใดแต่ว่าตะกี้ของเดี๋ยวนี้นะบ่ค่อยได้ขี่มอไซค์ปานใดนะคะมื้อนี้ก็เลยตื่นเต้น
หลังจาก หลังจากเฮ็ดดังมาแม่นบ่
แซงรถสิบล้อแบบชุดโต
พุทโธ
จริงๆล่ะ
หน่อยเนาะเอา แต่ตัวเนาะ
อืม
ทุกคนพร้อมแล้วบอก
ถือโพดพี่น้องถือโพด
<laughs>
ถือโพด
อ๋อจะไปเขียน เป็นมามาไป
พากันถือโพด
อะไรนี่
สวัสดีครับอุ้งเอ็มบีเอ็มครับฝากช่อง BM
ไปเจอมันไหมอะ
Official ด้วยนะครับผม
เฮ็ดโดยหรอบ่
ฮะ
เฮ็ดโดยหรอบ่ช่องนั้นนะ
เพชรหมู่บ้าน
อ๋อเฮ็ดหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
อืมโอเค ลงคลิปแล้วบ่
ลงแล้ว แล้วคลิปแนะนำโตว
ลง อ๋อคลิปแนะนำตัว
เดี๋ยวไฟไฟหาไฟไหม
อ๋อไฟแม่เอาใส่ไม่ใช่เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ติดตามเรื่อยๆนะครับผม
เนี่ยช่องไม้ฝากติดตามด้วยนะครับ BM Official ใช่ไหม
Yes sir
ใช้ BM ภาษาไทยเนาะ
เบียนภาษาไทย official เป็นภาษาอังกฤษครับผม
ใช่ โอเคครับผม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออเออเออจะซ้อมเต้นเลยพี่น้อง อันนี้คือขอตัวไปซ้อมเต้นก่อนนะคะ บ๊ายบาย